อันนี้มันสิไม้ก่อนเลยดู โอ้ตอนนี้ทีมงานเราได้ทุกคน
เอือบไว้แต่คืนนี้เผาแต่คืนนี้อย่ามันเน่า
เขานั่งกอบผู้เดียวนี่เนาะทางเสียดนี่เนาะ
เออ
โอ
หิวข้าวแห้งกัน้มืดและรังกอบบ่ เด็ดต้นน้อยๆหนึ่ง
<laughs> ขนาดได้เวิร์นนี่ก็ได้โอ้
ตัวตลาดเขินนี่แหละ
จะได้แต่หัวค่ำพุ่นบอก
ได้ตัวคำกันมันเน่าเอือบก่อน
โอ้ ไปกันวิทย์ส่วนพื้นนี่ เยี่ยมเอ๊ะ กินกาแฟก่อนทุกคน อ่ะกราบสวัสดีทุกคนสวัสดียามเช้า วันนี้ว่าจะไปลัดเช้านะทุกคน พาพานมาพาลัดเช้า ส่วนทีมงานเราไปแล้วแต่เช้าไปก่อนเนาะไปก่อนเนาะทุกคน พานกับปูนะพานเก่านะพาน ไม้นะพานมองนะพานอันนี้ก็ได้ไปนำไปเบิดเลยเด้ ส่วนเราจะไปนำหลัง พานมาเนี่ยไป นะหนึ่งเขาเลยจะไปทุกคน ฮะ มีแต่ว่าหาติดตามนำกันทุกคน ว่าจะไปฮอดได้แน่ไปสิพอยังแน่ ไป สองมาเข้าแล้วทุกคน ก็ไม่ได้อยู่จุดนี้นะทุกคน เบิ่งตัวเด้อ มันไม่อยู่เลย โอ้ กินหมากกระบอกนะทุกคน โอ้ย ไปวานนี้บ่ได้ไปมองนี้ทุกคนมันบ่ พอจุดนี้โอ้ เอาน้ำวานนี้บ่พอ โอ้สิพาทีมงานมาเด้อ ฮะ ทุกคน แต่ว่าเอาพอหอย มันรุดทุกคน โอ้แตกทุบพาดไปที่กินหมาบกทุกคน เนี่ยจะกลับไปทับทุกคน เอาสิไปห่อเอาหมู ห่อเอาทีมงานห่อไปลัดทุกคน เอาไปวันนี้บ่พอนะ ไปวันนี้บ่พอ เลาะจนเมื่อยทุกคน แต่ว่ามันอยู่จุดเก่าบ่ได้นี้จากจุดตึงทุกคน พูดอยู่นี่ เอาไปเลาะเบิ่งบางเสาเห็นอยู่โอ้มันกิน มากระบก มันใหม่อยู่ น้ำลายยังเปียกๆเปียกๆอยู่แต่ว่าเขาจะไปห้องอาหมูก่อน เขาจะลัดไม้ทุกคน หมูสุ่มตัวนี้ อ่ะ นี่ที่ว่าติดตามนำกันทุกคน ตัวนี้ ขับไปหาบอลก่อน มาอะไรมันก็ มีสุรัตนะ มันบ่ทัน นะแต่ว่า
และในบ้าน
ในพาน
เรียกอะไรดังเช้านี้
เนี่ย พานบ้านทับมาอีกแดงหน่อยทุกคน โอ้ยมาแต่พุ่นมาหน่อยก็เอาไป
ว่าแต่ห้อย มันเป็นที่มันมาประมาณหัวค่ำเป้าได้อยู่คือ ปะเว้าลายกันที่เช้าหมู่หนึ่ง
แถว ไหน
คนแรกอยู่หก ช่วงวิทย์อันนี้วิทย์วังน้องไปแล้วครับก็
เฮ้เพราะว่า
นายพานลอยพาขึ้นไปคนเดี๋ยวนี้นายพานลอยยัง
ยังนำอยู่
รอหา หักพ่อแต่ที่ช้องพอได้ห้อยหันมันรุดแล้ว
อยู่นี่ยังมันกลับคืนอีกเลย
อันเด็ก
มาพอดีนี้ทีนี้เขาว่าแล้วนี่
ยังมันบ่ห้อย
พอป้าเนี่ยโกแต่พอที่มันให้คืนนี่
อันเด็ก
มันบกมันเก่า
เอามันบ่ไหลอยู่นี่ไปไหลอยู่พุ่น้เนาะ
โอ เขาไปกาย
ก็แม่นไหลจังวะกิ้วนี่
นี่มันอยู่
อ่านว่ายังอยู่บ่นี่
นู่นบังเก่า
ไหลรถจะหน่อย
โอ
พอไหล้ใจ
สร้างเป็นทุกคน ทีมงานเฮาเนี่ยไปกาย
กาย
หมูอยู่
แต่ว่าจุดนั้นหันโอ้หลายกันนะ
ทางนี้มันอยู่เนาะทางเมืองห้อง
เบื้องพี่
อ้าวเบิ่งนี่
พูดเลาะชุดวังน้องแล้วก็พังหักเลี้ยวซ้ายขึ้นเลย
แหมแท้ผ่านเก่าบ่พอยังวันอยู่หัน
แม่นบ่ผ่านเก่า
เอ้าฟังนั่นมันจะไปว่ะ
ไปกับบ่ฮอดได
โอ้ฮอดแต่อยู่แถวเทิงพี่
ฮอดแต่ชื่อวังน้องเขาก็ตัดขึ้นอันนี้เพิ่นเลยไปหันจักหน่อยแล้วก็มีทางขึ้นทางเก่า
เออเห็นโอ้โหจะทางตัวนั้น
หันแหละทางตัวนั้นแหละ
โอ
ทาง้เก่าหัน
อืม
ทางเก่ามันอยู่เทิงมันจะมีเชื้อไล่มันบ่
อืม
วิทย์ป่าวิทย์ดงเฮานี่
อืม
โตโตอันนี้
โอ้มันก็ คอยนำสู่ก่อนกันอยู่หันแหละ
โตโตในดงหันมันเฮ็ดแตกทีบเลย
โอ้พอแล้ว
รุดขึ้นเทิงไปเลย
ไปนั่งกบกตัวนั้นลอยเลยแล้วหัน
จังหวะมันจากต้นบ่
อยู่ลุ เลาะลงจะหน่อยกบกสองสามกต้นหัน เลาะลงไปจะหน่อย
ก็เลาะแต่ตามทาง
โอ้ยกบกใหญ่ตัวนั้นมันชื่อว่าบอกตอนมันกินก่อนก็อยู่หันแหละ
บ่เห็นต้น
เอ้า ถือว่าถ้าทีมงานเขามาเขาจะไปเลาะต่อทุน
หักไปงี้ได้บาทหนึ่งในบ้านลอยนะ
เขาจะไปนำต่อนะแต่ว่าทีมงานเขาท่านได้มา เขาก็มาผู้เดียวเขาก็มาพัน ใหม่นี่ หาติดตามนำกันนะทุกคน โอ้ นกกระหอกบ่
เออนกก็หอกเลยนะตัวทับนี่ ตัวเดียวเขาร้อนแหละ
เรียกก็รอ เอาแต่ว่า
พอห้อยกันแหละ
เราจะเผากระหอกนะทุกคนนี่ทีมงานเราเผากระหอก เราจะแกล้งกระหอกและถ้าทีมงานมา
แกง อ่า
แต่ว่าทีมงานเรามาบ่ทันได้เบิดนะทุกคน เอามาก่อน ว่าหนึ่งเขาหนึ่งนานแล้วก็จะไปลัดตอนทุกคนเพราะว่าเขาพอห้อยมันโอ้ย ห้อยไตบ่ทิพทุกคน มันกินบักบกอยู่นี่ เขานำว่านนี่ยังบ่พอนะแต่ว่ามันไปอยู่จุดนี้แหละ อยู่จุดบ่นี้แต่พูดเลยนี่ คืนนี้มันนอนอยู่นี่นี่แต่ว่าเขาไปเลาะมังเสาร์นี่มันพออีกโอ้ย ลงมากินอีก หมูซุ่มทุกคน มาบอกคนเป็น10เป็น20นะหมูหั่นเนาะ ความลายหั่นน่ะ
เออระดับนั้นแหละตามเบิ่งห้อย
แต่ว่า เฮาไปบ่พอนั่นจุดมันซื่อๆ
มันเบิ่งมันรุดมันเป็นหนาเป็นหนา
มันไปภาพนาเนี่ยโอ้เป็นจำกัดอีหยังเลยนะบอมแล้ว
โตก็มี
โอ้เป็น
ว่าระดับนั้นแหละ
แถวไปเลยจุดใดจุดหนึ่งมันก็ไปเบิดตุกสูงตุกมอมบอกว่า ถ้าหมูทับหมูก็บ่ทับจากเถื่อเพราะเอาน้องมาไหล
เอ้ย
ไปได้พันร้อย
โอ้
ฮะ
บ่มันบ่มัน
โอ้ก็วันละไผคันเตะทับกัน
บ่จากข่อยบ่ฮู้คือกัน
บ่ละว่าเพิ่น
โอ
ข่อย
ในผ่านห้น่อย
ก็ละมันใจพันร้อยเลยงินฮะ
อันยิงหมู อันยิงหมู โอ้หมูหลายอีหลีเหรอ
โอ
บ่ได้หยังได้แต่
้
ลูกคอแล้ว
ไกล
แต่ไกล
ฮะ
แต่ไกลฮะ
ไกลและนคร้
โอ จะเป็นคักเนาะหมู
คอน
จะไปมันบ่ฮอดบ้านนี้
อยู่ใช้เจ้าเห็นอยู่บ่
ตัวนี้ก็มองเก่าหั่น
เออ
เบิ่งมันเฮ็ดเบิ่งเช้านี้
จะขึ้นไปพู
เขาไปเลาะเบิ่ง
โอ้ยไปเอานี่ตัวนี้แน่คัก
ไปบ่ทีบมันเฮ็ด
ซ้ำก็ ไทยให้
โอ้มันโพด
พ่อไม่แน่มันน่ะฮะ
มาไม่อีกแหละ
โอ้ยคอยบอกแล้วไปน้ำข่อยไปน้ำข่อยยังวะ
ไปน้ำเจ้าจะได้เจ้าหันว่าคนไปนี้บ่เออ
โอ
เจ้ามาจากไป้เวียนสิกับแม่กันนะ
ไปน้ำกัน โอ้
โอ
ช่างคักแท้ๆ
้ เบิ่งชิว่ายังจะมันปบแต่อู้
คันว่าไปที่ไปนำ
โลด
โอ
กันเขาก็ไปอันนี้เจ้าคอยจะไปทางนี้จะไปทางนี้
้
ได้ยังไง
คอยแห้งอยากไปแล้วว่ะ
เป็นไง
คอยบอกแล้วไปตำมันบ่ให้ยิงซ้ำ
โอ้เสียดาย โอ้ย
โอ้
มาชวนไปน้ำคอยไปก็บ่ว่า
อันนี้ ไกลนะทุกคน
พี่เขาบอกแล้วเขาลัดมามันเห็นป่ะ
เออ
มองมันตื่น มองมันตื่นนั่น
เออ
มองมันตื่นนั่นแตกอู้หลอดปู้เบิ่งแตกอีลูกผู้พายไปบัดนี้
เออ เออ
มันยิงซ้ำ
โอ้พยานแต่ในพานตอนนั้นแสนเห็น
โอ
ฮะ
พาน้เก่าฮะ
เออเออ
จังหวะ ยิงหมู
เอออยู่ถึงนั่นแหละ
เออ
เออ
จะใช้พันเก้าทับไอ้บอมเลยเนาะ
คอยหัน เออคนอย่างนี้มันคบกันเก๊กไอ้ก็เข้าไปแล้วนะ
เออ
เข้าไปมึงมันแลนไปโฮมโตกันแหละ พอดีมันแลนมันจะจ่ายเบื้องก็พอก็บกกันดิเขาเลาะหาไป
โอ้ นั่นแหละคอยว่าปกบกตอนแน่นอนรอเลยปกบกตอนนั้น
ช่วยปานใดช่วยปานใด
ก็ช่วยได้บ่ก็ประมาณ ก็ประมาณ7 8บ่ได้ทันช่วยไปไดประมาณ
7 โมง 6 7 โมงเลยเนาะนี่
ตกน้ำไผตกน้ำไผไว้อยู่เทิงคอยสิถาม
บ่มีคอยบ่มีประวัตินายแห้งอีหรอ
น้ำยังเครื่องตุก
นี่เมื่อวานนี่มันมาดุดอยู่นี่กบให้นี่บ่เฮาบูปลามากับอันนั้นในบ้าน
โอ้ เออ
เก่าฮะจะได้ไปเฮ็ดหันว่าจำเขาไทยให้เลยบัด
คนละนายเจ้าเด้
อืม
มักเช้านี่หัน
เจ้า
โอ้บัดมาตื่นข่อยบัดแต่กระเจิงกระจายที่บ่ยินมันคบกัน
โอ
เพิ่นเรา
ปึ๊กเลย
้
ว่า
อืม
กึกกับเขาไป
ง่ายๆไปนำกันอยู่แต่ว่าบัดสิแยกกันเพิ่นบ่ว่าล่ะไปที่ไปนำกันเพิ่นบ่ว่าเจ้าสิไปทางไหนเพิ่นว่า
อ่า
โอ้
อ่า
อ้าวคันเว้าแนวนั้นเขาก็ว่าข้อยสิกลับทางเก่าข้อยสิเลาะห้อยเก่าเขาว่า
ข่อยบอกแล้วมันลงทหารมันแม่น้ำนั่นแห้ละ
โอ ยทีมงานเฮานี่
ข้อยสิลัดทางนี้ข้อยบอก
ถือว่าทางนี้ทีมงานเฮาก็พอนะทุกคน
คันเพิ่นว่าไป
เอามาไปไล่
พันหลอดก็พอ
ทางนั้นได้จันโอ้ห่างพวกกันบ่
อยู่นี่บ่บ่นี้จะนี้บ่เก่านี้
โอ้เจ้า
มันลงมากินบ่เก่านี่
คุณลิ้นหมูยังเมื่อคืนนี่
ไปทางไอ้ทำไปวัดนี่
โอ้จะไปครับ
คุณลังพุ่น
ยังนะพานปลาดุก
โอ้มันยากเด้อ
ได้ยังล่ะ
ได้อีแดงน้อย
โอ้ขนาดบ่ธรรมดาเลยสันเนาะ
บ้านเก่า
เบิ่งเบิ่งยกเบิ่ง ยกเบิ่งนี่ทุกคน สะพานกับปลาดุกนี่บ่ธรรมดาเด้นี่ดัน นี่ แต้มหนึงทุกคน
ไอ้พละแต้มกันในพันใหม่เนาะ
แต่ว่า คนละแต้มกับพันอันนั้น สะพานอะไรเนาะ
ในพันใหม่จ้ะ
สะพานไม้สาเนาะ แต่ว่าสะพานไม้ทุกคนยังเขายังบ่รู้บ่ลืมปานใด
อืม
นี่ก็สะพานไม้คือกันแต่ว่าสะพานปลาดุก เพราะว่ามอธนัดปลาดุกก็สิว่านะ นี่ทุกคน เอา
ว่า
มาใน2 3ทีมงานเฮาเนี่ย
ยักสองคน
โอ้
ไปเบิ่งรถของอันนั้นมันดูด
มันที่มันมาขัว
เอาก็ห้องก่อนทุกคน
มีบางแว่เลยว่านเขาไปถึงเขาไปถึงอัน
ทีมงานเฮาได้ก็ห้อง ส่วนเฮาบ่ได้ยังประมาณยัง เอาน้องมาไปไล่ก็นี่ไปไล่นี่ซื่อๆบ่มีทีมงานหลัดก็บ่รอด
ลงมาเห็นตัวเดียว มันเขา แต่ก็ เห็นแล้วก็ไปแวบๆอยู่ใน
ไปไล่ห้อยไม่กินบก
โอ้
โอ้ย
นี่
นี่ครับมาไกลบ่ทีบอยู่หั่น
ยังไม่ได้สิไปนะ
โอ้เสียดายเด้ว่ามันก็ซื้อมาบ่ได้ไม่ได้เฮ็ดไทยเลยนี่ มันก่อนมาซื้อหั่นโอ้บ่เห็นนั่นห้อยยัง
เขากินไปแล้ว ยังตี
ยัง ไทยนึงไม่เขา
เฮ็ดแต่ลังคางนะคอยกับเขา
เอ๊ะ
พวกตัวยานมันตั้งมาเช่านี่ก็ตุ๊กหน้าก็แจ้ง
เอาไก่ก่อนทุกคน
ยานตั้งก็ออก
เอาทุกคน นี่เขาก็ได้มักแต่เทวด้วย
คันเอิญกันไปโอ้ยคอยแห้งไว้แล้วคือเขาเว้าแล้วมื้อเช้านี่
ไปเต็มหัวแล้วเขาก็ได้ โอ้กำลังสินึ่งเขานะคนนี่ นี่แหละทีมงานเอามา
คอยเงิมกระโทกไงวะ
มื้อนี้ นี่ ได้กระหอกท้องตัวทุกคนไก่น้อย
คอยแห้ งอยากไปน้ำ
ไก่3ตัว นี่
เอาลงหากับ ลงหันวิทย์จังหน่อยไปเขาลัดไปจานปั๊บ
เมื่อทีมงานเอามานี่ พานไม้และพานลอย พานปลาดุกก็มาลอยทุกคน ยังแต่พานกระปูแล้วกับพานเก่าคน ยังบ่ทันมาเอ้า ถ้ารุ่นนำกันทุกคน ว่าสิมายังแน่ ໄດ້
ไปบักหายนะหันโอ้ยจะเป็นมันม้วน
โอ้ แมน งานบ้านปูใหญ่แล้ว น้ำเนี่ยพ้นเรียบร้อยนะทุกคน นี่ คือว่าเขาจะแกล้งกระห้อยนะทุกคนมัน ฮะ โอ้ นี่เอ้า คักๆนี่ละนี่ ต้องจะเสียบนะทุกคน ทีมงานเฮานี่ ยังผู้หนึ่งหรือสองเนาะท่านไหนมา ฮะ ยังผ่านไม้กับผ่านอันนั้น ยังผ่านปลาดุกบ่ กับผ่านเก่า ฮะ ป้าหดขะเลยทุกคน คือว่าปรุงเรียบร้อยนะทุกคนมันจะชิมเบิ่ง โอ้ย คักๆก่อน อ่ะแต่ว่าทีมงานเฮามายังผู้หนึ่งนะทุกคน มาเบิด3-4เลยเด้งโอ้เห็นยังพันร้อย
ต้มเครื่องในผู้เฒ่าได้เห็นเมื่อคืน
โอ
ตอน้แรกถามเมื่อเช้านี่ว่า
ขนาดเนาะ
ได้แต่กระหอกตัวเดียวเพิ่นลืมเอาออก
เราท่านเอาออกเนาะ
โอ้
เพิ่นตัวลานเคยอีกโอ้โห
ตัวแล้วเฮ้ย อย่ามัวว่าจานเคยจานเคยบ่ยอกบ่ยังตัวแน่แล้ว
บ่แล้วบ่ได้ออกมาคอยว่าสิบ่ต้มแล้วนะนี่
โอ้นี่ ทีนี้มันสิมาก่อนเลยดู โอ้ตอนนี้ทีมงานเราได้ทุกคนคือ
ไปคนเนาะ โอ้ย
มาได้
ก่อนนี่แหละ
โอ้เจ้าในตัวมันเคยเนาะตัวลานเคย
ตัวแหละ ตัวแน่แหละ
พอแล้วเด้อ
เอือบไว้
โอ้เจ้า
แต่คืนนี่เผาแต่คืนนี่อย่ามันเน่า
เขานั่งกอบผู้เดียวนี่เนาะทำเสียนี่เนาะ
เออ
โอ
หิวข้าวแห้งกัน้มืดแล้วรังกอบก่อน เด็ดต้นน้อยหนึ่ง
ขนาดได้เบิ่นนี่ก็ได้โอ
ตัวต้ลาดเคยนี่แล้ว
จะได้แต่หัวค่ำพุ่นบอก
ได้ตัวคำกันมันเน่าเอือบก่อน้
โอ มันจะได้
เอือบอยู่พุ่นเอือบพร้อมเลย
มันกินกบกบ่มัน <laughs> มันกินมาบกบ่
เอ๊ะจะกินบกบกนี่กินบกบกกันแล้วเห็นมันแล่นขึ้นแล้วก็กล้าเมาแล้วก็ยิงเลย
โอ้มันไต่ขึ้น โอ้สมควรสีมือจ้ะเนาะ
เออ
โอ้โหปาด ฮะ คือว่านางกอปุ่นเฮ็ดผู้เดียวเลยทุกคน
เฮ็ดเดียว
มาเฮาสิบ่ทัน เพิ่นคั่วแต่เจ้าพุ่นแต่คืนนี่โอ้ ฮะ เอาแล้วแต่หมู่ครัวก่อนกับปกติเลยเฮ้ย เฮาครัวเฮาก็กินแล้วบ่เนาะ เอามิตรว่าทีมงานเฮาต้มสายต้มหยังเลยแหละ เพิ่นเอามานี่น่ะ มีแต่ว่าพันเก่าท่านมาฮอดทุกคน พันกระปูพันไม้พันนี่มาฮอดเบิดเลย3-4คน เอ้า จะได้มิแต่ว่าเฮาสิปั่นกินข้าวก่อนมื้อจะได้หรือว่าทากันบ่ ฮะ ไปไหนคือ
ไปคืนทางทึ่ง
โอ้
น้ำคลองคืนนี่แหละมันอยู่จ้ายอันนั้นปลาไม่กระสะ
อ่านว่าแล้ว
โอ้
เป็นจะได้เป็นหมูซุ่มหรือจะได้
บ่ตัวเดียว
ตัวเดียวจะได้ไล่พันลอยไล่บางเสาเนี่ยเป็นหมู่เป็น10 20โต
จากนั้นมันที่อยู่
แถวกกบกหัน จะไม่ได้ไปบางกกบก
เฉียดน้อยเดียวนี่มองเข้าไปกับพันกระปูมาอะไรมาเห่าอ่ะ
เออ
พวกมังแฮนนั่นป้านะหัน
โอ้
มันเดินน้ำไปพูดเลย
มันที่อยู่ในป่าไม่เหียหันป่าไม่เหียตัวเฮาเหยียบฮะ
โอ้
ป้ามงกมังแฮนนั่นห้องตัวนั้นมันเลาะขึ้น
เออ
มันนำมาแต่ป่ากระสะตัวโอ้แถวมาเห่า
บางเสาในพันลอย บัญชีทับบ่มันคบกันแบกบากแบกวากอยู่
โอ้แสดงว่าอยู่เทิง
แถวกกบกหัน โอ้เสียดาย
ห้องไอ้ยังเลยว่า
เฮา
ว่านะก็ได้ยินอยู่ มองวังน้องตอนเช้า
โอ้ ว่าเหมาะความเนี่ย
ใหญ่เลย
เอา
ไปอีกไปกันวิทย์ต้นพืชนี่
เยี่ยมเอ๊ะ
<laughs>
บ้านน้องหิงนี่แบบโจมแบบ โจมไปหาไปนี่ก็ได้ยกไปหาไปนี่ก็ได้ บาย เอา แต่ว่าเอาพื้นมา โอ้เชื่อจะเลยนะบ่าวกักเจ็ดเนาะโอ้โหได้แล้ว นี่แล้ว คักแล้วคักแล้วคักขนาดนี้ โอ้ เหยียบอันนี้ขาดไปเลยเจ้าจีใจแน่เลย นี่มันคบกันมันคบกันมือนี้ไปของเขา ไอ้คนที่
คบกันเขาไปยิงบ่ได้
ถูก ไข่ตันเนาะ แกงก็ออกตัวนี้
เบ้าถวยมาอีกใบหนึ่งเนาะใส่บ่วง
นั่นแหละ
ไป
นี่นะ
พอแล้วให้บวงตัวนี้ก็ได้ ยกเบิดโล
เอาบ่สิเขา
แต่เดียวปะ
เออบาดเดียวโล
เอวเขาสิปูน
เออ
โอ้ยยังมันเปื้อนใส่บ่วง
โอ้มันขนาดเนาะ
เบอร์จะกะ
เห็นนี่มันขนาด
สุดยอดเลยเห็น เห็นนี่มันได้เห็น
เห็นตัว
เฮาในนักรบแต่งวดก่อนพุ่นแหละ อีเห็นนี่มันยังมันนี่ลิ
เช้าได้ก่อน
ลบคือกันได้
กินเนาะโอ้เขาจะมาเลย
เอาแต่ไปนวดก่อนนั่น
ปวดหัวกินบางหัน
ปวดหัว
กินกับพานมองหันปวดหัว
มันปวดหัวเลย
กินก่อน
อยู่ขอไทยตัวเนี้ย
เอ้ยมัน
มา นำเข้ามากินข้าว เห็นแน่ห้องแน่ มาอาหารเวลามันเกิดนะทุกคนบางคนต้มน้ำใหม่เหรอ
มันบอกเกิดแต่ก็หักพุ่มเนาะ
ห้องพุ่ม
มันไงเห็นเนาะ
มัน
โอ้เขาจนแห้งเนาะ
ในเปิดเลยตัวแห้งมันอยู่เถอะ
เฮ้ยอันนั้น
เอาไปพาอันนั้นตุบตัวหัวใจตุบใหม่ข้างใน
ละหมู โอ้บวงกันเลย
จน
ห้องเด็กกันยาวขนาดเนาะ ตัวใหญ่เลยของ
กินเลยเขี่ยไปเขี่ยมา
วันนี้ครับ แทนบ่ได้
แล้วมันหยาบ
มันคิดได้แต่ มันบ่แรง ยาว
ต้มไปมันแรง
เถาเนาะ
ยังบ่แรง
เอาจะบาดทุกคน
มันใหญ่มันหยาบ นายไปอีก
ที่เป็นย่องก็
โอ้
ไปได้
นอนมอนกันนะ
ไปได้พามปลาดุก
ใกล้ได้
ยังลบหรือเปล่า
ยังแค่
มันมันลายบ่
มันลายมันลาย
โอ้
อิ่มจะขึ้นนี่แหละ
โอ้
ย
อิ่มได้จะขึ้น
แม่เรือหัว
อ๋อได้นะ
กินมันกรอบผู้เดียว
ปล่อยกัน
มีแต่พันเก่าบุกเลย บุกนะเขาก็ มันลบไปแต่งวดก่อนได้พากระปูเห็ดไปแล้ว
มา
มันมันลายทุกคนเห็นกัน มันก็ ทำนั่นแหละ
ตั้งมั่นเลยเห็น
ยำแห้งเนาะ
ยำมันใกล้เกี่ยวเผาแห้งมัน
มาชอเดือน11แห้งนัก
มันแรงครับ
มันจุว่า
ใครบ่มอดประโทษว่าจะเผาขึ้นเนี่ย
บ่จัดบ่
จ้าจ้า
โอ้สนุกเนาะเฮ็ดผู้เดียวเนาะ โอ้
หิวข้าวแห้งก็ตอกเลยแหละ
โอ้มันตัดลังขนาดนั้นครับอันนั้นเนาะตารางคือจะเนาะ เป็นจะเฮ็ดขาด
นี่นะเพิ่นลืมทางเพิ่นเอิ้นจะคอยก็บ่ปาก
แก้คืนเนาะ โอ้
ปลาหนังกรอบกินหมด
บนลงปลามุงก็บ่ปากมุงปลาอยู่หันแหละมุงว่า
เกียดอะไรกินกรอบเนาะ
การจะกินนางกรอบเห็นว่า บันไดนางกรอบแก้คืนบัดนี้ เสร็จ
โตก็โชว์ดิโตจัดบักเบิ้มเอาหนังกรอบ
นางเบิ้มบัดนี้แก้คืนบัดนี้ เขาก็แก้อยู่พุ่นแล้วนางกรอบบัดนั้นบ่ามาบ่
แต่บ่ว่าตัวมันใหญ่แก้ผู้เดียวบ่ได้หรอก
บ่เบิดเอาเนาะ
คันเห็นยังว่าตัวมันน้อย
โอ้ไปเบิดไปเบิดพอแห้งแล้วแก้มเนาะ
เออ
นี่มักปั่นเขานั้น
จานมันบ่
ปั่นกระปูให้มัน
เอาเล่าหัวหน้าเผาเขานี่
ปันดีแล้ว
เอา
เจ้าบ่
กินแล้วก็จะจุดมือแล้วมื้อแรงมื้อคืนนี่ ละมือโอ้ย
นี่เบิ่งหาผู้สาวบ่จ๊ะ
จักกันละ
เออหัวหน้าบ่มานำ
เด็บใจอันนั้นหัวหน้าเผาเว้าพื้นเป็นละมือเงอเลอเห็ดโอ้ย
ใจหมู
แม่นบ่ลองหัวหน้าเผา
ที่ก็ ไก่ครับผม โอ้มันขนาดไก่ปลา เอาทุกคน ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงอีกแล้วทุกคนมื้อนี้ เอาไปปั่นข้าว กินข้าวกินน้ำแล้ว ฮะขออนุญาตนะทุกคน คลิปนี้ขอหยุดสักนิดทุกคน พบกันในคลิปต่อไปนะทุกคนนะบ๊ายบาย
เผาบ่เจียด